ความนิ่ง ความเงียบของเรา มันมีผลต่อใจของเขาบ้างไหม นะคะ การที่เรานิ่งๆเงียบๆใส่เขาอะ ไม่โทรตามไม่อะไรแล้วเนี่ย มันมีผลต่อใจเขาบ้างไหมนะคะ เดท นะคะ ไพ่ใบนี้จะบ่งบอกว่า การที่เรานิ่งใส่เขา ความนิ่งความเงียบของเราอะ มันทำให้เขารู้สึกว่าเราปลง เราปลง เราถอดใจ และเราไม่คาดหวังในความสัมพันธ์นี้แล้ว คือเราพร้อมจะจบกับเขาแล้วอะ ในความคิดของเขาอะนะ ไพ่ขึ้นเดท ก็คือ อารมณ์แบบกูเหนื่อยแล้วอะ มึงจะไปมึงก็ไปเถอะนะคะ ไพ่ ไพ่ใบเนี้ยนะคะ และในทางกลับกัน ในขณะที่เราเงียบ เขาเองก็เล่นเกมกลับเหมือนกันนะ เขามีการเล่นเกมกลับมานะคะ เราเงียบ เขาก็เงียบ เขาก็นิ่งเหมือนกัน อ่ะ แต่ความอดทนของเราอ่ะ มันมากกว่าเสมอค่ะ เพราะว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เราได้เจอมา มันทำให้เรายิ่งมีความอดทนมากขึ้น ยิ่งมี แรงผลักดันให้เราที่จะผลักเขาออกไปมากขึ้น เราไม่คาดหวังในเขาแล้ว และเราก็มีความรู้สึกว่าความมั่นคงของฉันน่ะไม่ใช่เธอ ความมั่นคงของฉันคือการงาน คือตำแหน่งหน้าที่อาชีพ และก็การเงินนะคะ ความนิ่งของคุณน่ะ มันจะทำให้เขารู้สึกหวาดกลัว และทำให้เขาอะอยากจะ กลับมาเคลียร์ กลับมาคุยให้เร็วที่สุด หกถ้วยปรากฏขึ้นมานะคะ ก็คือการกลับมา มันยิ่งทำให้เขานึกถึงเรื่องเก่าๆเดิมๆที่เขาเคยกระทำต่อเราอะ มันทำให้ มันอาจจะเป็นเบาะแส เป็นสาเหตุที่ทำให้เราได้นิ่งได้ขนาดนี้นะคะ ใน ในความคิดของเขา ทดไพ่ใบนี้ไว้ในใจก่อน นะคะ The Lover และความนิ่งความเงียบของเราเนี่ย มันทำให้เขาคิดว่าเราอะมีคนอื่น เปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามา เป็น The Lover เป็นรักสามเศร้า เป็นการที่เอาบุคคลที่สามเข้ามานะคะ คิดว่าเรามีคนอื่น คิดว่าเรานอกใจ โดยเฉพาะกับแฟนเก่าของเรา นะคะ หนึ่งเหรียญ มันทำให้เขาอะอยากจะ มีการ ขอโอกาส มีการมอบสิ่งดีๆให้ มีการทำบางอย่างบางสิ่งให้เรา ใจชื้นขึ้นมานะคะ หนึ่งถ้วย และอยากจะแสดงให้เราเห็นว่าเขาอะยังรักเราอยู่ และก็อยากจะลองใจเราด้วยว่าเราอะยังรักเขาอยู่เหมือนเดิมไหม นะคะ ใจเขาตอนเนี้ยที่คุณนิ่งใส่เขาเนี่ย เขาอยู่ไม่สุขแล้วนะ คำถามเขาเต็มหัวไปหมดเลย ทำไม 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 และทำไม เต็มไปหมดเลย นะคะ เขากลัวใจคุณเปลี่ยน เขากลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ กลัวคุณจะไปเป็นของคนอื่น และยิ่งคุณเหมือนออกไปพบปะผู้คนไปหาเพื่อนไปอยู่กับเพื่อน มีการไปสังสรรค์ไปแฮงเอาท์ และลงโซเชียลให้เขาเห็นเนี่ย ตัวของเขาเองยิ่งจะตามส่องตามสืบมากขึ้น ยิ่งจะสนใจในตัวคุณมากขึ้น และเขาจะรู้สึกเสียดายมากๆที่เขาอาจจะทำผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้หลุดมือไป พลาดโอกาสสำคัญไปนะคะ เขาทะเลาะกับตัวเองอยู่พอสมควรเลยนะคะ ใจว้าวุ่นมาก ใจวุ่นวายมาก และรู้สึกหวง หึงคุณมากๆ คุณ ถ้าคุณจะนิ่งจะเงียบใส่เขาอะ คุณจะสามารถปั่นหัวเขาสำเร็จ ปั่นประสาทเขาได้สำเร็จเลย เพราะคุณมีผลต่อใจเขามาก จากที่คุณคอยตามเขาตามจิกเขาเนี่ย เขายิ่งวิ่งหนีคุณ แต่ถ้าคุณนิ่งได้เมื่อไหร่ จะเป็นฝ่ายเขาเองที่วิ่งเข้าหาคุณ วิ่งตามคุณ วิ่งไล่ล่าคุณ และขอโอกาสจากคุณ เพราะว่าเขารักคุณจริงๆ เพียงแค่ว่าก่อนหน้านี้เขารู้สึกมั่นหน้าเกินไปว่าคุณรักเขาและไม่มีทางที่จะไปจากเขาได้ แต่เมื่อคุณเอาตัวเอาความเป็นตัวเองของคุณกลับมาได้เมื่อไหร่ ออร่าคุณจับทันที มันจะเป็นเหมือนวันแรกที่เขาตามหลงรักคุณหัวปักหัวปั๊ม มันจะเป็นอย่างนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเอาตัวเองในเวอร์ชันนั้นกลับมาให้ได้